Gold spot พักตัวแต่หากไม่หลุด 2,150 ดอลลาร์ยังได้ลุ้นไปต่อส่วนทองไทยสุดเหนียวยังยืนเหนือ 37,500 บาทได้หลังเงินบาทอ่อนค่าทะลุ 36.30 บาทต่อดอลลาร์เข้าพยุงไว้สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ 22 มีนาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันทุกคนสามารถช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆทั้ง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ GoldAround นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับราคา gold spot ทองไทยในสัปดาห์นี้ความผันผวนเริ่มจะหมดไปแล้วนะครับ gold spot ทองไทยยังทะลุทำ new high อย่างต่อเนื่องเลยนะครับก่อนที่จะพักตัวลงเมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป100 บาทนะครับราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 37,550 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 37,450 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 38,050 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 36,778 บาท 16 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 36.45 บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่าตามเงินในภูมิภาคแล้วก็ตามตลาดโลกนะครับเนื่องจากดอลลาร์แข็งค่าหลังมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับโดยรับปัจจัยหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะครับโดยคาดว่าเงินบาทวันนี้จะเคลื่อนไหวในกรอบ 36.20 ถึง 36.40 บาทต่อดอลลาร์ทองไทยถือว่าปีนี้โชคดีมากๆเลยนะครับในช่วงที่ราคา gold spot พุ่งแต่ค่าเงินบาทก็ไม่แข็งค่าเท่าที่ควรนะครับแต่เมื่อ gold spot ปรับลดลงเงินบาทกลับอ่อนค่าแรงเลยครับทำให้ทองไทยตอนนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่เหนือ 37,500 บาทได้นะครับทางนี้ SCG Gold มองว่าราคาทองคำไทยได้ทำ all time high จากที่เฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสูงที่จะลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งนะครับส่งผลให้ทองไทยดีดและก็ทะลุทุกแนวต้านตามราคา gold spot นะครับก่อนจะปรับฐานลงมาทำให้ทองไทยสร้างแนวต้านที่ 37,580 ถึง 37,430 บาทแต่ยังไม่ย้อนกลับไปต่ำกว่า 37,165 ถึง 37,060 บาทนะครับแสดงถึงการรักษาฐานการปรับฐานขาขึ้นยังคงอยู่นะครับในเชิงกลยุทธ์ก็ยังเป็นเด้งขายลงซื้อนะครับจากการที่สัปดาห์นี้มรสุมความผันผวนได้จบลงแล้วนะครับหากราคาหลุดมากรอบ 37,160 ถึง 37,060 บาทให้ย่อซื้อนะครับเพื่อไปขายที่ 37,430 บาทแต่ว่าถ้าไปไม่ถึงก็ให้คัดลอดนะครับเนื่องจากเงินบาทอ่อนค่ามากเกินไปนะครับความเสี่ยงที่จะแข็งค่าอาจจะมากดดันทองคำในระยะสั้นได้นะครับทาง SCD Gold ให้แนวต้านที่ 37,400 แล้วก็ 37,600 บาทส่วนแนวรับอยู่ที่ 37,000 แล้วก็ 36,700 บาทนะครับเราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับปิดปรับตัวลดลงไป 5 ดอลลาร์จากแรงเทขายทำกำไรนะครับหลังจากที่ได้ขึ้นไปแตะ all time high ที่ 2,222 ดอลลาร์ในช่วงหลังการประชุม FOMC เสร็จสิ้นนะครับจน RSI เกิดสัญญาณ bearish divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่แข็งแกร่งกว่าที่คาดทั้งจำนวนผู้ขอรับสิทธิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียและก็ยอดขายบ้านมือสองนะครับแต่ทองคำ gold spot ก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาพยุงบางส่วนจากดัชนี PMI ภาคการผลิตและก็ภาคบริการที่ต่ำสุดในรอบ 2 เดือนนะครับทำให้ราคามาปิดตลาดที่ 2,181 ดอลลาร์ซึ่ง Shining Gold Bullion มองว่าวันนี้ gold spot มีแรงซื้อสลับแรงขายตลอดทั้งวันนะครับแต่ราคาก็พยายามยืน 2,200 ดอลลาร์ rebound ไปแตะ 2,212 ดอลลาร์แต่ก็ยังไม่สามารถกลับมาทดสอบ record high ที่ 2,222 ดอลลาร์ได้นะครับก่อนจะมีการทิ้งตัวสลับจนทะลุลงมาแตะ 2,166 ดอลลาร์แสดงภาวะแรงขายที่เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังอยู่ภายในขอบเส้น trend line เดิมก่อนที่จะมีการ break falling wedge ขึ้นไปนะครับการปิดของกราฟแท่งเทียนรายวันก็ไม่สู้ดีนะครับถ้ากราฟราย week ปิดได้ดีก็ยังพอดึงราคาขึ้นต่อในสัปดาห์ได้แต่หากกราฟ week ปิดไม่ดีด้วยแล้วก็จะถือเป็นสัญญาณแสดงภาวะของการหนีชั่วขณะนะครับดังนั้นการลงทุนวันนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับจุด stop loss จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งขณะที่ปัจจัยข่าวเชื่อว่า2วันนี้ตลาดได้ซึมซับข่าวของ BOJ มามากพอสมควรแล้วเหลือแต่เพียงข่าวการประชุมเฟดที่ยังอยากจะซึมซับยังไม่เสร็จสิ้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา gold spot ย่อตัวให้ open long ที่ 2,161 ดอลลาร์เผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,150 ถึง 2,147 ดอลลาร์นะครับมีจุด stop loss ที่ 2,140 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,192 2,204 แล้วก็ 2,218 ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำไทยวันนี้นะครับยังทรงตัวเหนือ 37,500 บาทได้หลังเมื่อเช้าราคา gold spot ร่วงลงมากว่า 30 ดอลลาร์นะครับโดยราคาทองคำไทยยังคงได้แรงหนุนจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับภาพทางเทคนิคแม้ว่า gold spot จะโดนแรงเทขายหนักนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสที่จะลงได้ต่อนะครับโดยแนวรับสำคัญอยู่ที่ 2,165 นะครับหากยังอยู่ในกรอบ 2,140 ถึง 2,200 ดอลลาร์ได้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อได้นะครับโดยอินเตอร์โกให้แนวต้านที่ 2,200 แล้วก็หรือว่า 37,600 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,165 หรือว่าถ้าเป็นทองไทยก็อยู่ที่ 37,300 บาทนะครับส่วน YLG ระบุว่าราคา gold spot ย่อแกว่งตัวผันผวนนะครับแต่ยังเคลื่อนไหวในกรอบทิศทาง sideway up นะครับโดยราคาได้ยกระดับต่ำสุดขึ้นจากวันก่อนหน้าแสดงให้เห็นว่าแรงซื้อยังพยุงตลาดเอาไว้นะครับ YLG แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะซื้อบริเวณ 2,172 ถึง 2,160 ดอลลาร์นะครับโดยแนะนำว่าควรลงทุนในระยะสั้นนะครับแล้วก็เมื่อราคา gold spot ทยอยปรับขึ้นก็เบียดสถานะซื้อทางกำไรนะครับหากไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 2,200 ดอลลาร์ถึง 2,223 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับ 2,144 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ ARR Gold Trading นะครับมองว่าเริ่มเกิดการเคลื่อนไหวออกด้านข้างภายในกรอบ 2,160 ถึง 2,210 ดอลลาร์นะครับจึงเป็นโอกาสในการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับโดย ARR Gold Trading ให้ได้รับราคา Gold Spot แถว 2,180 2,170 และก็ 2,160 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากปรับตัวลงต่ำกว่า 2,160 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,190 2,200 และก็ 2,210 ดอลลาร์อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับมีทั้งภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot และก็ราคาทองคำไทยรวมถึงค่าเงินบาทในเมื่อวานนี้ต่อถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับรวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศไทยนะครับยังไงก็เอาข้อมูลไปปรับใช้กับวางแผนในการลงทุนของตัวเองได้นะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางผู้บริหารแล้วก็นักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองในประเทศไทยเพิ่มเติมนะครับเพื่อมาดูภาพรวมในสัปดาห์นี้กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็แนวโน้มสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับก่อนจากกันยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานในการหาข้อมูลดีๆมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ